สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต
หายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเงิน หนึ่งหมื่นบาท ส่องสามแนวทางแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต
หนึ่งหมื่นบาทนะคะ สำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี้นะคะ
หนึ่งหมื่น บาทใครได้บ้างนะคะใครมีสิทธิ์บ้าง
มี สามแนวทางใหญ่ๆนะคะ
คาดการณ์ว่าจะเริ่มใช้ในเดือนเมษายน
มาแจ้งให้ทราบสำหรับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ประชาชนทั่วไป ที่อายุสิบหกปีขึ้นไปที่คาดว่าจะได้รับเงิน
หกสิบเจ็ด นะคะจะมีอยู่สาม กลุ่มด้วยกันเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ
เหมือน คลิปก่อนๆหรือว่าข่าวที่ผ่านมานะคะ แต่วันนี้เรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะซึ่งจากกรณีโครงการเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะ ซึ่งเดิมที่มีแนวคิดว่าจะแจกเงินแบบทั่วหน้าให้กับคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปและเริ่มแจกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนะคะ ก่อนจะตามมาซึ่งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งตั้งคำถามหลายมุมมองนะคะ โดยเฉพาะแหล่งที่มาของเงินที่จะทำให้ในใช้ใช้จ่ายในโครงการนี้นะคะจะต้องจับตาเพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของของผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็มีข่าวรายงานนะคะ อันนี้อ้าง อ้างอิงเลยนะคะ สำหรับข่าวมาจากช่อง สาม นั่นเองก็มีการรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นประธานกรรมการคณะอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมมีความเห็นตรงกันนะคะว่าจะมีการปรับเงื่อนไขสำหรับการแจกเงินให้สามารถใช้ภายในอำเภอจากจุดที่มีรัศมี สี่ กิโลเมตรนะคะ ใช้จ่ายภายในอำเภอได้ และก็ที่ประชุมมีความเห็นแตกต่างเรื่องกลุ่มเป้าหมายนะคะ และก็ไม่สามารถหาข้อสรุปได้โดยส่วนหนึ่งนะคะเห็นว่าให้ตรงกับจุดประสงค์ที่ต้องการก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ต้องการให้คนเข้าร่วมมากๆ แบ่งเบาภาระประชาชน จึงเสนอให้ตัดคนรวย หรือผู้ที่มีรายได้ดีออกโดยคำจำกัดความนะคะ ที่ยังไม่สรุปยังไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า สาม กลุ่ม ไม่ใช่ สาม กลุ่มนะคะ สาม แนวทางจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับกลุ่มแรกที่จะถูกตัด อันนี้ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงข้อเสนอรอนายกรัฐมนตรีเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งที่ถูกตัดนะคะ ก็คือผู้มีเงินเดือนถึง สองหมื่นห้าพัน บาท หรือมีเงินในบัญชีเงินฝากถึง หนึ่งแสน บาท อันนี้คือตัดออกนะคะ เหลือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ สี่สิบสาม ล้านคน ใช้งบประมาณราว สี่จุดสาม แสนล้านบาทค่ะสำหรับกลุ่มที่สองที่โดนตัดนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีเงินเดือนถึง ห้าหมื่น บาท หรือมีบัญชีเงินฝากถึง ห้าแสน บาทออกนะคะ เหลือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ เก้าสิบ สี่สิบเก้า ล้านคนค่ะ ใช้งบประมาณราว สี่จุดเก้า แสนล้านบาท และก็ให้สิทธิ์เฉพาะผู้ยากไร้ ซึ่งมีอยู่ราว สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนนะคะ โดยใช้ฐานข้อมูลจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง แต่ว่ายังไงก็ต้องรอนายกรัฐมนตรีเป็นคนเคาะออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าจะใช้อย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่าตามที่แจ้งมานะคะสำหรับกลุ่มที่ตัดออกก็คือเหมือนเดิมนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิ์ก่อน ส่วนประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปอันนั้นตัดออกนะคะ ไม่ใช่เกณฑ์ ก่อนหน้านั้นบอกว่าจะแจกทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ